ในคลิปนี้นะครับเราจะมาใช้ตัว converter นะครับตัว Protoss นะครับ PE 11-M นะครับในการที่จะแปลงนะครับสัญญาณจาก Ethernet นะครับไปเป็น RS485 นะครับก็ตัวนี้เป็น converter นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของ ขั้วไฟเลี้ยงนะครับจะเป็นเขาจะเขียนว่า pin 1 กับ2เนี่ยจะเป็น VCC กับ ground นะครับเราก็ใช้ 12 หรือ 24 โวลต์นะครับแล้วก็ ground เข้าไปนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับเขาจะมีเลขตรงนี้เขียนไว้ว่า เลข 1 กับเลข 2 ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีเลข 1 กำกับแล้วก็เลข 2 ตรงนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยง VCC ground แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นขา 567 นะครับก็จะเป็น A บวก ground แล้วก็ B ลบนะครับในฝั่งของ RS485 แล้วก็ใช้สัญญาณ 2 เส้นที่เป็น RS485 แล้วก็ต่อเข้าตัวบอร์ดนะครับที่ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดที่เป็น ขั้วที่เป็น RS485 อยู่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองกับสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็พ่วงกันไป RS485 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่ง command คำสั่งมาทางเป็น TCP/IP นะครับ socket นะครับโดยใช้ตัว Protoss ตัวนี้นะครับ PE11M ในการ สื่อสารผ่าน LAN มาแล้วก็แปลงเป็น 485 อีกทีหนึ่งก็เราก็ทำการเสียบสาย LAN เข้าไปนะครับ ก็ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับไฟสัญญาณที่เป็นเขียนว่าเน็ตนะครับก็คือมันก็จะสีเขียวติดค้างแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟ power นะครับก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มมี reload กับ restart นะครับแล้วก็มีปุ่ม มี LED active กับ link อีก2ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับตัว default IP address ของตัว PE11M เนี่ยนะครับก็จะเป็น IP address นะครับตัว default มันนะครับก็จะเป็น IP 169.254.173.207 นะครับแล้วก็ username เป็น admin password เป็น admin ตัวพิมพ์เล็กทั้งคู่นะครับ คราวนี้เราก็จะต้องมาทำการ config ตัวพอร์ตไอตัว Ethernet ที่คอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในวงเดียวกับตัว 169.254.173.207 นะครับ ผมก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Open Network and Internet Setting ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น ตัวนี้นะครับ เราก็เข้ามาที่ตัว Ethernet นะครับ มันจะเป็นขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา แล้วเราก็เข้ามาที่ตัว Ethernet นะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาทำการ edit ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในวงเดียวกับ ตัว converter นะครับ ก็คือ 169.254.173.207 นะครับ เราก็ copy ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผมก็จะใส่ config อันนี้เครื่องผมเนี่ยให้เป็น IP เบอร์อื่น อย่างเช่นเป็น IP เบอร์ 222 แล้วกัน ก็คือมันจะต้องไม่ใช่เป็น IP 207 นะครับ แล้วก็ตัว gateway ตัว DNS ก็ใส่เป็น 207 ไปก็ได้ แล้วก็ subnet เป็น 255.255.25.0 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์แล้วเราก็กด เปิดขึ้นมาแล้วก็เราก็พิมพ์ IP นะครับ ที่เป็น IP ของตัว Protoss นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะพิมพ์เข้าไปเป็น 169.254.173.207 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด enter นะครับ มันจริงๆแล้วมันจะให้ใส่ไอตัว username กับ password เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ผมได้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวถ้ามันเด้งมาก็ให้ใส่เป็นแอดมิน แล้วก็แอดมินเข้าไปนะครับ ในส่วนของการ configuration นะครับ เราก็จะต้องทำการ setting นะครับไอตรงชุดที่เป็น serial port setting ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ baud rate ให้ตรงกับตัว device ที่เราต้องการจะใช้งาน ก็คือตัว display ของผมนะครับ ก็คือมันจะรับค่า baud rate เป็น 9,600 นะครับ 8N1 นะครับเราก็ต้องทำการ config ตรงนี้นะครับ ให้เป็น 9,600 ด้วยนะครับช่องที่เป็น baud rate ตรงนี้นะครับ data bit เป็น 8 แล้วก็ stop bit เป็น 1 แล้วก็ parity เป็น none นะครับ แล้วก็ตรง buffer เนี่ยก็ default ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด submit ไปนะครับ ต่อไปนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องการต้องไป config ก็คือในส่วนของ communication setting นะครับ ว่าจะให้ตัว converter ตัวนี้ทำงานในโหมดของโหมดไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราจะให้มันเป็นโหมดโปรโตคอลเป็น TCP server นะครับ แล้วก็ local port เนี่ยเป็น default 8899 ตรงนี้ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นพอร์ต 30,000 ก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพอร์ตที่มันสูงๆหน่อยที่มันไม่ได้ ใช้ในโปรโตคอลทั่วๆไป เราก็ config มันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปเป็น default มัน 8899 แล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็ตรง route เนี่ยให้มัน route ไปที่ UART มันก็จะเป็นไปเป็นไอ้ส่วนที่เป็น 485 แล้วก็กด submit นะครับ กด submit แล้วก็หาก ทางลูกค้าเนี่ย ต้องการจะเปลี่ยน IP address มันนะครับ เดี๋ยวขอโทษทีนะ ตรงนี้เดี๋ยวขอไป setting ตรง communication setting อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น TCP server 8899 แล้วก็ ถ้าเรากด submit ไปมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวขอดูอีกนิดหนึ่ง System Setting ตรงนี้นะครับ ถ้ากรณีที่ต้องการจะเปลี่ยน IP address นะครับ มันก็สามารถที่จะ เลือกเป็นตรงนี้ได้ DHCP ก็เป็น off แล้วก็ config IP address ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็น IP ที่เป็นวงเดียวกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องการนะครับแต่อันนี้เราก็เป็น DHCP ไปก็ได้ แล้วก็ไม่มีอะไร ก็เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูตรง Other นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ต้องกดทำการ restart มันนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาใช้โปรแกรมสื่อสารที่เป็น serial นะครับ พอเรา restart เนี่ยมันจะตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้มันก็จะทำการ reboot นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อไม่ได้ แล้วก็อีกสักพักมันก็จะกลับเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปทำการเปิดที่ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Serial Debug Assistant ก็ได้ แล้วก็หรือจะเป็นโปรแกรมตัวอื่นก็ได้ที่สามารถที่จะสื่อสารเป็น TCP/IP address ได้นะครับ เราก็ทำการเป็นเลือกตรงนี้นะครับ แทนที่จะเป็น COM port เราก็จะเลือกเป็น TCP นะครับ เป็น Client นะครับตรงนี้TCP Client ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ให้ใส่ remote IP นะครับ เราก็ใส่ตัว IP ของ converter นะครับ แล้วก็ port นะครับที่เราได้ทำการใส่ไว้ก็จะเป็น 8899 นะครับ 8899 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยาย ก็จะเป็นหมายเลข IP นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ port 8899 นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ Open นะครับ local IP invalid นะ อันนี้ remote IP local IP local IP แล้วก็เป็น IP ของเรานะครับ ก็จะเป็นจุด 169.254.173.222 ก็คือเป็น IP ของเราเองนะครับ แล้วก็ทำการ Open แบบนี้นะครับ มันก็หากทำการเชื่อมต่อได้เนี่ย มันก็ตรงไฟ status ของไอตัว Protoss ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นทำการลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม close ให้นะครับ close นะครับ จะเห็นว่าตรงไฟตรงลิงก์ตรงนี้ก็จะดับไปนะครับถ้าเรา Open เนี่ยที่โปรแกรมทางตรงนี้นะครับ มันก็จะ Open เสร็จปุ๊บ มันก็จะไฟเขียวติดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการสื่อสารข้อมูลกับตัวบอร์ดได้ครับ ก็อันนี้เราก็ทำการพิมพ์ command ที่เป็น command ของ ตัว ASCII ที่เป็นตัวของ Display หรือโปรโตคอล เป็นโปรโตคอลสื่อสารของ device ของตัวนั้นๆได้เลยนะครับหรือถ้าจะเป็นพวกเครื่องชั่งน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็ตอนนี้ก็ข้อมูลก็น่าจะวิ่งเข้ามาแล้วครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการส่ง command ไปนะครับ ก็พิมพ์ colon ตรงนี้นะครับ colon colon แล้วก็มีเครื่องหมาย at แล้วก็ 02 ก็คือจะเป็น ID 2 ของตัวบอร์ดตัวล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเป็น ID 2 เข้ามาก่อนนะครับเราจะลองดูว่า พอเรากดปุ่ม send มาเนี่ย display จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเป็น 1 ก็คือเป็น command นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น command นะครับ colon at 02 แล้วก็ command ก็คือ 1 นะครับ 02 ก็คือ ID นะครับของบอร์ดนะครับ แล้วก็ A B C D E F นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม send มาให้ดูนะครับ กดปุ่ม send ที่โปรแกรมนะครับปุ๊บ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ตัวบอร์ดก็สามารถที่จะรับค่าแล้วก็แสดงผลได้นะครับ ตาม command ที่เราส่งออกมาแล้วนะครับ โดยผ่านตัว converter นะครับที่ชื่อว่าตัว Protoss PE11 นะครับ M นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ethernet นะครับ แปลงเป็น RS485 นะครับ แล้วต่อไปนะครับเราจะส่ง command ไปหาบอร์ดที่ 1 ก็คือเป็นชุดบนนี้นะครับชุดบนนี้จะเป็นตั้ง ID ไว้ของบอร์ดนี้ก็จะเป็น ID เบอร์1นะครับ แล้วก็เป็นสี string ไปนะครับ ที่ต่อ display พ่วงกันไป6 display นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็นำมาเปลี่ยน command ตรงนี้กันนะครับcommand ตรงนี้ก็จะเป็น ผมก็จะเปลี่ยน IP ไอตัว command ให้นะครับ ก็จะเป็น colon นะครับ colon แล้วก็ตัว at นะครับ แล้วก็0 01 ก็คือ ID นะครับ แล้วก็ command ก็คือเป็นเลข1นะครับ แล้วผมจะใส่เป็นเลข 5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 แล้วก็ 0แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเดี๋ยวทำการส่ง command ไปนะครับ ก็จะให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับฟึบมันก็จะได้แสดงผลเป็น 56789 นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะสื่อสารตัว device นะครับที่เป็น RS485 นะครับ หรือพวก Serial Port นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีทั้งแปลงเป็นทั้ง Serial แล้วก็แปลงเป็นทั้ง 485 ได้ 422 ได้อะไรพวกนี้นะครับก็หาตัวนี้ตัว converter ที่มันแปลงเป็น 22 ได้ แต่ตัวนี้มันได้เป็น RS485 นะครับ ก็เอาไปใช้กับ RS485 ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวมันเองมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น PW นะครับPW ก็จะเป็นตัวรุ่นที่เป็น Wi-Fi นะครับ ก็สามารถนำไปแปลงเป็น converter นะครับในการสื่อสารเข้า LAN หรือ Wi-Fi นะครับ ผ่านระบบ network ได้นะครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับ device ต่างๆ ที่เป็นพวก Serial Port หรือเป็นพวก RS485 422 ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ต้องการสอบถามข้อมูลก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีครับผม